สวัสดีครับ มื้อนี้ช่องกอล์ฟควายงามร้อยเอ็ดกะมาเปิดควายแบ่งหน้าคอกนะครับ นี่นะครับ มีมาถามเบิ่งนะครับ ว่าควายตัวนี้ท้องตัวใด สูงเท่าใด คืออ่างคือลึกคืองามแท้ครับ คนจูงก็งามเด้อครับ ตัวนี้ครับ โอ้ งามงามงามครับ ควายตัวนี้ท้องกับพ่อใดเนาะครับนี่ครับ
ท้องกับลูกเงินอุทัยจ้า
โอ้ ผสมตัวเนาะครับเนาะ กับลูกเงินอุทัยนะครับ ท้องได้จักเดือนแล้วครับ
ท้องได้ 5 เดือนจ้า
ท้องได้ 5 เดือนเนาะครับเนาะ โอ้ งามพี่น้อง ตาแต้มเหลียวเห็นนี่ 20 กิโลเด้อพี่น้องคุณครับ ปากหนาสาใหญ่นะครับ สูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
สูง 136 จ้า
สูง 136 เนาะครับเนาะ โอ้ งามงามครับตัวนี้ครับ ถ่ายแบบเบอร์ตัดเลยพี่น้อง โอ้ เข่าข้อดีนะ ควายกระดูกหมูเด้อพี่น้องนี่ครับ โอ้ ใหญ่ครับ สูง 136 บวกลบ 1 เซนนะครับเนาะ รับประกันท้องนะครับเนาะ โอ้ ดากใหญ่นะครับ โอ้ มึงเนี่ยครับ เข่าข้อดีเด้อพี่น้อง งามงามงามตัวนี้ครับ เบิ่งรวบตัวนะครับ เบิ่งรวบตัวนะครับนี่นะครับเนาะ โอ้ ถ่ายใหญ่เด้อพี่น้อง โอ้ เพิ่นคงสิเป็นสายเพชรอุดรแหละครับพี่น้อง เจ้าเนื้อเจ้าหนังเนาะครับ ดากใหญ่เนาะครับ เนี่ยครับ โอ้ งามงามอีหลีครับตัวนี้ครับ เปิดไปที่ราคาเท่าไหร่เนาะครับ อันนี้ครับ ครับ นี่ครับ เปิดราคา เปิดไป 85,000 เนาะครับ โอ้ เป็นตาเอาไปเลี้ยงเนาะพี่น้อง บ่ถึงแสนครับ ของใหญ่อ่างเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ โอ้ งามงามพี่น้อง อ่างลึก ถ่ายดี เงาข้อดีนะครับพี่น้อง เขาหางใหญ่นะครับ ลำตัวใหญ่นะครับพี่น้อง โอ้ เล็บหน้าเล็บหลังดีแล้วพี่น้อง กำไลสี่ขา ถุงเท้าสี่ขาเด้อครับ อ่างลึกงามครับตัวนี้ครับ ตานี่เหลียวเห็นนี่ 20 กิโลเด้อพี่น้อง เอาย่างให้พี่น้องคนเบิ่งแหน่ นี่แหละครับ สนจิตสนใจโทรสอบถามเลยเด้อครับ 083-259-3327 นะครับพี่น้อง ควายอยู่บ้านหนองบอน ตำบลหนองแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่แหละครับ ควายครับ รับประกันท้องนะครับ 6 เดือนนะครับ ใบหลอดครบนะครับพี่น้อง ท้องกับลูกเจ้าเงินอุทัยนะครับ เสื้อสายอุทัยนะครับ งามงามครับตัวนี้ครับ เอาไปพัฒนาบ่ผิดหวังแน่นอนครับ โอ้ งามงามตัวนี้ครับ เพิ่นมีควายเปิดแบ่งสามตัวนะครับ บัดนี้เพิ่นไปเบิ่งตัวที่สองต่อนะครับ โอ้ ตัวที่สองก็งามเด้อครับพี่น้อง ควายกระดูกหมูคอปลาเข็งเลยครับ โอ้ ยาวอาลาดเนาะครับ ควายตัวนี้ไปถามประวัตินะครับ เพิ่นเป็นใดมาจังใดเนาะครับ นี่นะครับ ควายเผือกเนาะครับพี่น้อง ใหญ่ๆ งามๆ ครับ ควายตัวนี้ผสมกับพ่อใดเนาะครับนี่ครับ
ผสมกับเพชรเมืองโก้จ้า
โก้เมืองเพชรเนาะครับเนาะ โอ้ งามๆ ครับตัวนี้ครับ สวยงามนะครับ เขาข้อดีครับ สูงเท่าไหร่เนาะครับนี่ครับ
สูง 139 จ้า
สูง 139 นะครับ โอ้ งามงามพี่น้อง ตัวนี้งามอีหลีครับพี่น้องมึงนี่ครับ เฮ้ย ตัวนี้เพิ่นเปิดไปที่ 75,000 เนาะครับ ต่อรองได้เนาะครับ บ่ไกลบ่ไกลส่งฟรีนะครับ งามอีหลีครับตัวนี้ครับ สนจิตสนใจโทรสอบถามบ่าวกอบได้เนาะครับ 083-259-3327 นะครับ เพิ่นเปิดไปที่ 75,000 บาทเนาะครับพี่น้อง บ่งามพี่น้องเอ้ย เขาข้อใหญ่นะครับ เป็นคนจูงก็สวยนะครับ ควายก็งามนะครับ นี่แหละครับควาย